เอาเลยครับ วันนี้ผมจะมาทำฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดใน 99 คืนในป่าครับ ฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดเป็นยังไงนะเหรอ ฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดก็คืออาหารกองเท่าภูเขาครับ ทุกคนคิดว่าการที่อาหารมันจะกองเท่าภูเขามันเป็นเรื่องยากหรือเปล่า มันไม่ยากครับ ถ้าเราปลูกแปลงผักเยอะๆเลย แล้วเราเอามากองไว้เยอะๆเลย แต่ก่อนอื่นครับ เรามาดูสิ่งที่น่าสนใจกันแป๊บหนึ่ง เจ้น้ำการค้าครับ รับเติม Robux ในราคาตามนี้เลยครับทุกคนสำหรับใครที่อยากเติม Robux นะครับ ต้องเจ้น้ำการค้าเลยครับ เปิดให้บริการมามากกว่า 8 ปีครับ และจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากเติม Robux นะ ผมมีลิงก์เพจและไลน์เนี่ยอยู่ใต้วิดีโอเลยครับ สามารถกดได้เลยนะ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนครับ ก่อนอื่นก็ขอตัวฟาร์มก่อนนะครับ วันนี้ผมก็มากับคลาสเอเลี่ยนนะครับ เพื่อเป็นการเล่นง่ายสำหรับเรานะ มีปืนมานะครับ ผม craft map ก่อนเลย ผมต้องการ map ครับ เปิดกล่องครับ โอเคได้หอก นางหมาป่าครับ เอ้ยทำไมเก็บไม่ได้วะ เฮ้ย โอเคได้แล้ว มาอีกกล่องหนึ่ง ไฟฉาย โอเค แลกตีนกระต่ายเลย เอาถุงมาครับ นางหมาป่า เอาขวานมา เยี่ยมครับ เราช่วยเด็กกันเลยครับ เก็บมันมา เปิดกล่องด้วย ลูกโม่ เปิดกล่องอีกครับ เจอฤดูหนาวแล้วว่ะ เราเจอไบโอมหิมะแล้ว ถ้าเป็นไปได้ผมคงไม่เข้าครับ ถ้าเราสำรวจด้านนอกได้อย่างเดียว ผมคงไม่เข้าไบโอมหิมะ โต๊ะครับเลเวล2ครับ และก็นาฬิกาครับ แปลงผักครับ แปลงผักนี่เราวางตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราวางเยอะๆเลยทุกคนแบบเยอะมากๆ นาฬิกาวางนี่ครับ นางหมาบ้ามาครับ เยี่ยม ทุกคน การที่เราจะมีอาหารมากองเท่าภูเขาได้นะ เราจะไม่ปลูกผักอย่างเดียวนะเว้ย เพราะถ้าเกิดเราปลูกผักอย่างเดียวอ่ะ เราก็ได้อาหารจริงๆแหละ แต่ถ้าเกิดเราล่าสัตว์ด้วยอ่ะ เราจะได้อาหารมากขึ้นนะเว้ย ฉะนั้นสิ่งที่ผมคิดอ่ะ ผมจะไม่ไปล่าสัตว์เองเว้ย แล้วทำยังไงอ่ะ ผมจะวางกับดักดิครับ กับดักกระต่ายครับ 4 อันไปเลย เอาไปวางตรงที่กระต่ายเดินกันพลุกพล่านนะครับ ตรงนี้ 1 อัน เดี๋ยวนะเราต้องเซตกับดักวะเราต้องเซตกับดักด้วยนี่หว่า นี่วางไป เดินผ่านๆมาค่อยมาเซตเอาก็ได้ครับ เราเดินผ่านไปเห็นอันไหนมันปิดแล้วเราค่อยเซต แล้วเราก็จะได้เนื้อกระต่ายด้วยนะครับ เราได้เสื้อครับ เสื้อหนัง หมายืนนิ่งเลยว่ะ สงสัยมันไม่เห็นผมครับ แปลงผักมาเพิ่ม2 อัน นี่เลย พอมันโตแล้วเราเริ่มเก็บเลยครับทุกคนครับ เราวางนี่เลย เราวางไปตรงกลางเลย เอาให้มันล้นจนแบบว่าใหญ่ขนาดเนี้ยทุกคนครับ ไม่รู้ทำได้ป่ะนะ ต้องรอดู เปิดกล่องครับ กล่องไม้ กล่องไม้อีก เมื่อไหร่แคมป์ไฟผมจะเลเวล6วะทุกคน เราจะได้ตัดต้นไม้กันชิวๆเลย เราต้องอัพแคมป์ไฟให้เลเวล6ก่อน โอเคทุกคนกล่องทองครับ ไฟฉายก็ยังดี แปลงผักนี่มันวางซ้อนกันได้ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราก็วางซ้อนกันไปเลย ซ้อนไปให้หมดเลย เต็มที่นี่แหละวิธีการสร้างอาหารกองเท่าภูเขาของผม ใกล้แล้วทุกคน ใกล้เลเวล6มากๆแล้วครับ ผมว่าตัดไม้ใส่เนี่ยก็เลเวล6แน่นอนอะทีนี้เราก็ไม่ต้องออกไปไหนแล้วทุกคนครับ อยู่บ้านสร้างอาหารอย่างเดียว เนี่ยแค่นี้ก็เลเวล6แล้วทุกคนดูนะ เรียบร้อยครับ ไม่ต้องไปไหนกันแล้วทีนี้ทำทรงทำสวนไปนะครับ แต่ว่ากระเป๋าเล็กไปหน่อยวะกระเป๋าเราเล็กไปวะทุกคนครับ เฮ้ยแต่ทำสวนมาผมก็ต้องกิน สุดท้ายกินไปก็หมดอยู่ดี เดี๋ยวผมต้องทำหม้อข้าวอ่ะ จะได้ไม่เปลืองพืชผักมากเกินไปครับ ผมวิ่งหนีนกให้มันตาแดงไปเลย ยังไงก็เข้าไม่ได้อยู่ดี วายกลับไปกลับไป ไปไปไป ผมว่าเราต้องมีสายล่อฟ้าด้วยลืมไปเลย อัพโตคาร์เป็นเลเวล3ก่อน แล้วก็สายล่อฟ้าครับ โอเคได้เวลาเก็บผักทุกคน น่าจะเยอะมาก โอ้โห เยอะมาก เก็บไม่หวั่นไม่ไหวครับ เป็นไง เริ่มเป็นภูเขาไหม ภูเขาแบบเล็กๆครับ ได้อยู่นะ เอ้ยแลกหนังหมาป่าก่อนหมาบ้า นี่เลย เอาถุงใหญ่เยี่ยมเลย เดี๋ยวถึงเวลาเราตัดไม้จน craft ของที่ต้องการหมดแล้วเนี่ย เราก็จะออกไปฟาร์มเหมือนเดิมครับ เราต้อง craft อันนี้ก่อนเลย หม้อข้าวครับ และก็ห้องครัวครับ อาหารเราจะได้ไม่เปลืองเกินไป วางไว้ตรงนี้ครับ จากนั้นก็เอาแครอทส่วนหนึ่งเนี่ยไปใส่หม้อข้าวไว้ก่อน ใส่เข้าไป และเรามีเวลา1นาทีใช่ไหมล่ะ ผมจะเริ่มเก็บเนื้อสัตว์แถวนี้ครับ เก็บพริกด้วยเลย ทุกอย่างที่เป็นอาหารผมจะเอาไปกองไว้ทุกคน ไอ้ที่ดักกระต่ายก็ใช้ได้อยู่นะเว้ย ไอ้ที่ดักกระต่ายก็ใช้ได้นะอุ้ยอาหารเริ่มเยอะแล้วนะ อาหารเริ่มเยอะแล้ว ผมว่าผมต้องทำที่ดักกระต่ายเพิ่มอ่ะ นี่เลย อีก2อันครับ ตรงนี้กระต่ายชุกชุม ตรงนี้ด้วย โอ้โห วางปุ๊บดักปั๊บ เป็นไง ถ้าเราใช้ class farmer ปลูกผักนี่ เราน่าจะได้ฟักทองมากองเพียบเลยนะทุกคนนะ แต่น่าเสียดายที่ผมไม่ได้ใช้ครับ อัพโตครับเป็นเลเวล4ครับ แล้วก็เดี๋ยวเรารอเก็บ gem แดงนะครับ แล้วเราก็จะทำที่ขุดน้ำมันได้ แล้วเราก็ชิลแล้วทีนี้ เดี๋ยวผมอาจจะต้องไปหาขวานแดงว่ะทุกคน เพราะว่าตอนเนี้ยผมไม่สามารถตัดต้นไม้ใหญ่ได้ครับ และมันน่าเสียดายมากเพราะต้นไม้ใหญ่มันอยู่ทั่วไปหมดเลย นกแม่งมาอีกแล้วว่ะผมวิ่งเข้าแคมป์เลยผมไม่สนแล้ว ให้มันไล่เลยมันไล่ไม่ได้แน่นอนอ่ะผมเข้าแล้วจะวิ่งมาทำไมเข้าไม่ได้หรอก นี่ครับเราได้เนื้อมาเพิ่มอีก เราใส่เข้าไปครับ นี่คือภูเขาขนาดเล็กแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวมันจะต้องเป็นภูเขาขนาดใหญ่ครับ เก็บยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยถ้ามันเกิดมาพร้อมต้นข้าวโพดเนี่ย เตียงครับ วางไปตรงนี้เลยกัน และก็ตอนเนี้ยผมไม่มีอะไรทำเลยใช่ไหมล่ะฉะนั้นทางเลือกมี2ทางระหว่างล่าสัตว์เพื่อเอาเนื้อเนี่ยมาวางกองให้เป็นภูเขาหรือว่าจะตัดไม้ครับซึ่งผมเลือกทางที่3ก็คือออกมาหาขวานแดงเนี่ยได้ตัดต้นไม้ใหญ่ได้ด้วยแต่ว่าเราก็ไม่น่าเจอหรอกทุกคนดูทรงแล้วเฮ้ยแต่คลิปที่แล้วผมเปิดได้ขวานแดงเยอะมากเลยนะเว้ยจากกล่องทองอ่ะฉะนั้นคลิปนี้มันอาจจะได้ขวานแดงเยอะก็ได้ครับหรือว่าเราไม่ควรออกมาฟาร์มวะทุกคนเราจะหาขวานแดงไปทำไมวะในเมื่อขวานนี้ก็ตัดต้นไม้ได้และของที่เราต้องคราฟก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมากมายเราไม่ได้จำเป็นต้องตัดต้นไม้ใหญ่เพราะเราไม่ได้ทำรั้วเยอะขนาดนั้นนะถูกปะเราแค่ทำแปลงผักกับดักกระต่ายเท่านั้นเองฉะนั้นน่ะขวานแดงไม่จำเป็นนี่หว่าเดี๋ยวผมจะตัดไม้ด้วยขวานอันนี้แหละขวานดีนะครับแล้วก็สร้างแปลงผักเพิ่มอีกแล้วเราก็เวลาที่เราว่างจากการเก็บผักนะครับเราก็จะล่าสัตว์นี่คือแผนของเรานะทุกคนนะ ตัดต้นไม้แล้วก็ปลูกด้วยครับ ไม้เยอะแค่นี้ก็พอแล้วครับชิวๆแล้วเนี่ย ฟาร์มเพิ่มก่อนอีก4อันครับ วางเข้าไป เยี่ยมครับทุกคนกับดักกระต่ายมาอีก2ไป4ไปเลย ฝั่งนู้นบ้างครับ นี่เลยนี่เลยตรงนี้เลยปึ๊บ อุ้ยโดนทันทีมันเหมือนมันอยากเข้าอะเนาะทุกคนตอนนี้มันเริ่มจะเป็นภูเขานิดๆนึงแล้วนะอะไรวะนิดๆนึงนิดๆหน่อยๆแต่ว่ากูยังไม่มีที่ขุดน้ำมันเลยว่ะต้องรอโจรมาบุกก่อนเนี่ยตอนเนี้ยจริงๆเราไปบุกโจรก็ได้นะเว้ยแต่ว่ารอโจรมาบุกน่าจะง่ายกว่าเพราะว่าขี้เกียจครับเวลาว่างๆเราก็เก็บต้นไม้รอบบ้านมาใส่เพิ่มไปได้ด้วย ไม่จำเป็นต้องรอต้นไม้เราโตครับ เก็บเกี่ยวครับเก็บเกี่ยวครับของเต็มกระเป๋าน่าจะมีกระเป๋าสัก100ช่องนะทุกคนเนาะ อย่ามีเลยครับเยอะเกินไป อุ้ยเริ่มแหลกนะ เริ่มแหลกนะเริ่มแหลกนะเดี๋ยวนะกูปรับกราฟิกก่อน โอเค เอ้ยไม่แหลกแล้วทุกคนดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นต้องปรับกราฟิกกันแล้วครับตอนนี้เริ่มเยอะมันเริ่มแหลกทุกคน เฮ้ยระวังข้างบนได้ไหม เออระวังข้างบนให้มันตกลงไปดีกว่านี่ครับเยี่ยมอุ้ยอุ้ยมันก็ยังแหลกอยู่เหมือนเดิมว่ะเดี๋ยวบอกนะว่ากูต้องปรับกราฟิกลงมาอีก เอ้ยโอเคอย่างเงี้ยไม่ค่อยแหลกละนะได้อยู่ <laughs> แม่งไม่มีงงไม่มีเงาอะไรแล้วโอ้โหแม่งก็แหลกเหมือนเดิมอะ ปรับกราฟิกเท่าเดิมแหละนะ ให้มันแหลกไปครับโอเควันนี้ผมออกไปตัดไม้เพิ่มอุ้ยไม่ต้องออกนี่หว่าที่บ้านมีโอ้ยตัดต้นไม้ทีละกี่ต้นวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8ทีละ8ต้นนะเว้ยทุกคน โหดป่ะ เก็บอย่างรวดเร็วครับทุกคน วันนี้โจรจะมาไหมเนี่ยขอให้มาเถอะนะแคมป์ไฟผมมันจะไหม้หมดแล้วนะครับโอเคเราสร้างได้เพิ่มครับเราสร้างมา3อันก่อน โอเคทุกคนวันนี้โจรมาครับเยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวผมเตรียมกับดักก่อนผมอยากได้เจมแดงมากเดี๋ยวนะแล้วถ้าเกิดโจรมันไปหลบในกองอาหารผมวะแล้วผมจะมองเห็นเหรอวะทุกคนครับไม่เป็นไรมันคงไม่ไปหลบหรอกเนาะ ทุกครั้งที่เดินเข้าไปในนั้นนะแหลกชิบหาย <laughs> แหลกชิบหายเอาง่ายๆแค่มองเข้าไปแล้วไปอยู่ใกล้ๆก็แหลกแล้วอะทุกคนอย่าไปทำตามนะครับมีโอกาสที่คอมจะระเบิดได้ถ้าเกิดคอมคุณกากแบบผมนะ เจมแดงมาแล้วเยี่ยมเลยครับ ที่ขุดน้ำมันมา เราวางไว้ไกลๆครับเฮ้ยอุ้ยอุ้ยที่ขุดน้ำมันวางที่ไหนก็ได้เหรอเพื่ออะไรวะทุกคนเราจะขุดน้ำมันที่ไหนก็ได้เพื่ออะไรในเมื่อท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องเติมที่แคมป์ไฟอยู่ดีขุดตรงนี้แล้วกัน ให้มันโยนออกมาตรงนี้ โอเคทีเนี้ยเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วเรามีทุกอย่างที่เราต้องการเลยครับเหลือก็แค่ไปตัดไม้มาเพิ่มแล้วก็คราฟอันนี้อีก3อันสุดท้ายนะครับจากนั้นเราก็ทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างเดียวผมว่าถ้าเล่นหลายคนน่ะแม่งจะเป็นภูเขาเร็วขึ้นเว้ยคนหนึ่งก็อยู่บ้านใช่ปะล่ะเก็บเกี่ยวผลผลิตไปเอามาใส่อย่างนี้ แล้วอีก 2-3 คนก็ออกไปล่าสัตว์ไงแล้วก็เอาเนื้อสัตว์มากองมันก็จะกองเป็นภูเขาเร็วขึ้นมากๆครับแต่อันนี้ผมอยู่คนเดียวผมก็ต้องใช้เวลาให้คุ้มค่ามาเก็บใช่ปะแล้วก็ต้องไปล่าสัตว์ด้วย มันก็จะช้าลงไปอีกเนี่ยผมเอาหมดเนี่ยเห็นปะผมถอนต้นพริกถือไปด้วยเนี่ยอะกระเป๋าเต็มก็ถอน โดดขึ้นมาข้างบนแล้วก็วางลงไปครับ สุดยอด เอ้ยนี่มันเป็นภูเขาขนาดเล็กแล้ว เราเก็บแถวนี้เอ้ยเราตัดต้นไม้ดีกว่าลืมเลยเดี๋ยวเราต้องคราฟฟาร์มเพิ่มอีก 2-3 อัน ซากโจรเอาใส่กองไฟไป ได้2อันว่ะ2อันก็ ยังดีครับ กลางค่ำกลางคืนอย่างนี้เราก็ เก็บเนื้อต่อเราจะไม่เสียเวลาไปแม้แต่นิดเดียวครับ เบอร์ลงเบอร์รี่เอาหมดถ้ากินไม้ได้ผมก็เอาไม้ไปกองด้วยแล้วทุกคนนะ ทุกคนดูความแหลกโอ้โห โอ้โหอุ้ยอุ้ยยังไม่หยุดอีกเหรอ โอ้โหโอเคกูว่ากูต้องปรับกราฟิกจริงๆว่ะโอ้ปรับไปก็ไม่ได้ช่วยครับ ยังดีว่าเราเดินออกมามันก็ไม่แหลกแล้วนะครับเรามองไม่เห็นเท่ากับไม่แหลกครับทุกคนกองเข้าไปครับ โอ้โหแหลกมากเลยว่ะปรับกราฟิกให้กากที่สุดโอ้มันต้องแบบนี้ <laughs> มองไป มองอะไรไม่เห็นแล้วกราฟิกกากขนาดนี้ยังไงก็ไม่แหลกแน่นอนโอเคเยี่ยมเลยทุกคนดูเดี๋ยวผมสามารถมองไปได้แค่แบบบริเวณใกล้ๆเหมือนกับผมมีกองไฟที่เลเวล2อะไรแบบเนี้ยมองออกไปได้ไม่ไกลอ่ะแต่ว่ามันแลกมากับการที่ไม่แหลกนี่มันก็ดีสุดๆแล้วนะครับ มึงไม่แหลกจริงปะเนี่ยผมว่ามันมองเห็นใกล้เกินไปว่ะ ขอขยายหน่อยแบบนี้ค่อยยังชั่วขึ้นมานิดนึง ผมต้องขยายแคมป์ไฟหน่อยวะทุกคน เพราะว่าตอนเนี้ยแปลงผักผมอะมันอยู่นอกแคมป์ครับ เราขยายไป อยู่ในแคมป์แล้วครับโอ้ตอนนี้แหลกมากๆครับ ผมไม่รู้ว่าเราจะทนได้นานแค่ไหนนะกับการแหลกขนาดนี้นะครับ หรือว่าคอมผมจะดับไปเลยหรือเปล่า หวังว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะ โอ้วันนี้เราได้ฟักทองด้วยครับ ทุกคนตอนนี้สิ่งที่ทุกคนเห็นก็คือมันจะแหลกมากๆนะครับ เพราะว่าเอาง่ายๆมันไม่มีคนที่ไหนเขาจะมาวางอาหารเยอะขนาดนี้ มันยิ่งเยอะมันก็ยิ่งแหลกครับ และตอนเนี้ยผมบอกเลยว่ามันยังขนาดไม่ใหญ่เท่าที่ผมต้องการนะครับ ฉะนั้นเราต้องเก็บกันอีกสักพักเลยครับ กลุ่มโจรมาวะทุกคนครับ กูจะสู้ไงวะเนี่ยแหลกขนาดเนี้ย กูจะสู้ยังไงเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหแหลกมาก เดี๋ยว โอ้ frame rate ตกสุดๆ โอ้โห my god เฮ้ย เหมือนจะไม่ค่อยแหลกแล้วว่ะ เฮ้ย บางทีก็แหลก บางทีก็ไม่ อะไรวะ เกิดจากอะไรวะ ตอนนี้ไม่แล้ว ตอนนี้แหลกแล้ว ตอนนี้แหลกแล้วครับ ผมว่าแบบนี้ไม่รอดและไปไม่ไหวเลยครับ มันไปไม่ไหวเลยครับ เดี๋ยวคอมมันระเบิดนะครับ ทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะย้ายอาหารตรงนี้ครับ ไปกองตรงอื่น ให้มันเป็นภูเขาที่สวยกว่านี้นะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันติดแคมป์ไฟเห็นปะ มันมากองให้แบบเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้ครับ ผมจะเอามากองตรงอื่นให้มันดูเป็นดูมันเป็นภูเขาบ้าง ตรงนี้แล้วกัน วางเข้าไปครับ ตอนนี้ผมย้ายมาได้ประมาณครึ่งหนึ่งของอาหารทั้งหมดแล้วทุกคนนะ แต่มันก็ยังเยอะอยู่ดีครับ เยอะมากๆเลย ตอนนี้ก็วันที่ 40 เข้าไปแล้วครับ และผมก็ย้ายอาหารมาตรงนี้ได้สำเร็จครับ แม้ว่าที่แคมป์ไฟจะมีอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ตรงนี้ผมย้ายมาสำเร็จแล้วทุกคน ก็จัดว่าเป็นตามที่ผมต้องการอยู่นิดนึงนะ กองเท่าภูเขานะครับ แม้ว่ามันจะภูเขาใหญ่กว่านี้ไม่ได้ เพราะว่าผมแหลกเหลือเกิน แต่ท้ายที่สุดแล้วเราก็สามารถทำออกมาให้มันดูเป็นภูเขาได้อยู่นิดนึง แม้ว่าตอนนี้จะแหลกชิบหายเลยก็ตามครับ แต่แม่งโคตรเท่เลยว่ะ ทุกคนคิดดูดิว่ามันจะมีสักกี่คนนะครับ ที่ไร้สาระขนาดนี้ จนเอาอาหารมาทำเป็นกองภูเขาครับ อย่างเท่ครับ อย่างเท่ครับทุกคน เอาละทุกคนตอนนี้โจรมาบุกแล้วด้วย แต่ผมจะไม่สู้กับมันอ่ะ เพราะผมจะพอแค่นี้ครับ มันแหลกเหลือเกิน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะครับ อะไรที่มันมากเกินไปเนี่ย มันก็ไม่ดีครับทุกคน อะไรที่มันน้อยเกินไปก็ไม่ดี มากเกินไปก็แหลกชิบหาย น้อยเกินไปก็ไม่มีอาหารกินครับ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องอยู่บนความพอดีดีที่สุดครับทุกคนนะ หรือถ้าพูดง่ายๆคืออย่าเพ้อเจ้อครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน คลิปนี้บ๊ายบายครับ กินอาหารได้หมดเลย กินอาหารได้หมดเลยครับ หุยหลบในอาหารได้เหรอ หุยหลบในอาหารได้ด้วย โอ้ย เอามิติใหม่แห่งการเล่น 99 คืน หลบในกองอาหาร ก็ไม่มีใครเข้ามาทำร้ายเราได้ ดูดิ วิ่งไล่กันในกองอาหาร <laughs> มุดเข้าไปในกองอาหารอะ ทำอะไรผมไม่ได้ด้วยอะโอ้โห สุดยอดเลยครับ ไปสร้างรั้วซะ ไปสร้างรั้วซะ